สวัสดีครับผม เจอกับคนอีสานบ้านเมืองครับผมมื้อนี้ มา เล่นนำนายออนทัวร์ครับผมมื้อนี้นะครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า
มันใส่เสียดีแท็กพร้อมเด้
เด้อ
ดีเพิ่นมาใส่
เดี๋ยว
บ่
ทู่หมูก
เด้อ
โอ้เอฟเฟกต์ออกความ
โอ้เต็มหน้าเลยเมื่อกี้นี้
เอาว่าหยัง เสียพร้อมเมื่อแล้ว
เออ
เสียเมื่อแล้วนะ
เออ
จังไหนก็มีวันเดอร์คอบ่ครับ
เดี๋ยวครับ กับมี แฟนคลับมาจากขอนแก่นเนาะครับผมนะครับ
ถามไหมถามไหมถามซื้อไหมถามซื้อไหม
ครับผม ซื้อหยังก่อนครับ
โอเคครับอ้าย
อ๋อนี่ครับ
โอ้
นี่
แบดครับ
ซื้อแบกครับผมนี่ครับ
แบดมินตันบ่
อันนี้ซีเมนต์ครับ
ครับผมนี่แหละครับ
ผลแหลม
ขอบคุณหลายครับที่มาเยี่ยม
ซื้อได้ครับ
ยามเขา <laughs> เขาลืมถามครับลืมถาม <laughs> อันนี้เลยครับผม
เด้ๆครับผม
เดเดเออ
ครับ ผม
เดี๋ยวผู้ไทยก็เดี๋ยวจะเปิดเผยที่หลังครับผม พอจะจำเสียงกันได้ยากนะครับเนาะ
บ่ เสียงเจ้าเปลี่ยนไป
เด้อ ดีครับมื้อนี้มีเมนู
หนัง
นะครับ
ยอมไหม
ต้อนรับแฟนคลับน้องๆมาจากขอนแก่นครับผม
เดี๋ยวต้นเดียวมาพี่ฮัด
โอ้ บอกกำลังย่างอยู่
อะไรใหญ่อะไรใหญ่อยู่
ครับ สิมีย่างหมูครับผมมื้อนี้
งานกับหนึ่งไก่กับหนึ่งไก่หนึ่งไก่กันแล้วหนึ่งไก่
นะครับ อ๋ อย่างเปิ้นยำปลากระป๋องครับผมสูตรน้องน้องยังก็ลืมซื้อแล้วเมื่อกี้
โอ้ย
มาจากขอนแก่นครับผม
เออ น้องแบ็คครับ นะครับ แต่
ยำเปล่า
บ่กินหลายแล้วครับผม มื้อนี้
กินน้อยๆ
เบาๆครับผม
ครับเมาขอพ่อติ
กินเบา
มันจะกลังเหรอพี่ฮัด
เบาๆ เบา โอ้ย อ่อนๆครับผมมื้อนี้คออ่อนผมคออ่อนนะ
ๆวันนี้มองไม่ได้เลย
ไอดีว่าเป็นไทยนะดิ
ขอบคุณหลายๆครับ ในตรงๆเลยเด้
ไทยครับ
ไปครับโอ้โอ้
บอกไทยนะดิ
โอ้แตกซ้ำ
พูดพูด
โอ้เดี๋ยวครับนี่ ครับกำลังย่างเป็นกับแกล้มเรื่อยๆครับผม
อีแปลว่าไม่โอ้นี่แกดิ
ครับ โอ้ส่วนหู ส่วน ดักบ่นั่นแต่หูครับผม
อ้าทำไว้ไก่แมงสลับ
ครับขอบคุณ ที่ มักคลิปใดที่สุดครับผมที่เนี่ยอยากถามว่า เบิ่งติดตามมามักคลิปใดที่สุด
มากินได้ไอ้เหี้ย
มักคลิปใดครับผม
มักคลิปได้ไปลงของลงทายน่ะเป็นเอกลักษณ์ดี
โอ้มักแบบมัน หาอยู่หากินบ่ครับ
เป็นเอกลักษณ์ดีครับอ้าย
ครับ นี่แหละ
ครับผม
โอ้
ครับผมนั่นแหละ
อย่ามาตำแห้ง
ตำเจียวแห้งพอสอนเลย ให้ในกินปลอมนี่ว่า
เออ
<laughs> มันสิไปทนบ่
นี่ครับ ดนๆมากินนำกันกับ ร่วมทีมกับผมกับนายออนทัวร์ครับ
ว่า ครับผมครับ
พอดีช่วงบางหนึ่งเนี่ย ห่างหายกันไปดนอยู่ครับเพราะว่า
แมน
เพิ่นบ่ว่างครับ เพิ่นไปทำธุรกิจเมืองนอกครับ
ครับ
ค้าไม้ออกนอก เก็บฟืนนะ
<laughs> ขายถ่านเพื่อน
บ่เฮ็ดธุรกิจมืด
ธุรกิจมืดขายถ่าน
มืดขายทาน
พอดี
บูเหมือนไปเลยวะ
ผมกับนายออนทัวร์ก็สิมีโครงการอยู่ครับโครงการหยังก็
โครงการ
อิหยังล่ะ
อัน
ไป
บ่ง่าย
บริจาคเฮ็ดผ้าป่าคือจั่งใด
บ่แม่นผ้าป่าเอื้อเฟื้อ แก่คนที่
ครับ
ด้อย
คนรู้จัก
แล้วถ้าแฟนคลับมา
โอกาส
ร่วมพลังกัน
ด้อยโอกาสนะครับ
ครับ
ถ้ามีผู้ใดมีแรงบันดาลใจหรืออันมีทุนทรัพย์ผู้ละ5 บาท10 บาท ก็รับครับ
แม่นครับแม่น
ครับเราสิแจ้งยอดบัญชีไปนะครับถ้าผู้ใดอยากทำบุญนะครับในครั้งนี้นะ
เดี๋ยว
ก็
ทุกผมสิไปถ่ายรูปมาให้เบิ่งก่อนครับว่าการเป็นอยู่ของผู้
แม น ว่า เพิ่นต้องการอยากได้หยังนะครับเพราะว่าบ้านเพิ่นส่ำเถียงนานี่
แม่น ไปเบิ่งบ้านไปเบิ่งกันกับเพิ่นก่อนครับผมแม่น
ไปบ้านเพิ่นก่อน ครับผม เงินทุกบาททุกสตางค์ถ้าสิบริจาคนำกันนี่ก็สิมอบให้เพิ่นเบิดบ่แม่นมอบดอกสิซื้อเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับ
แม่น
ที่จำเป็นที่สุด
คือจั่งห้องน้ำบ่มีจั่งซี้ก็ไป
ห้องน้ำบ่มี
สร้าง
เพิ่นอยากได้เทิบอยากได้หยังบ่หรือ
เอ้า อยู่วัดหลายเดะล่ะเฮ้ย
กันสาดกันหยังบ่ ก็เลยอยาก ปรึกษากันเบิ่งนะครับปรึกษากันเบิ่งครับ
แม่นครับกำลังคุยกันอยู่ครับตอนนี้
น้องๆมาจากขอนแก่นก็สิร่วม
ครับสิมาบริจาค
ทุนสร้างคือกันครับร่วมทุน
ช่วยกันเนาะ
สิเป็น
สร้างกันครับซอย
ครับผม
ช่วยกัน
กัน
ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันครับ
แม่นบ่มีทุนก็มีแรงก็มาเฮ็ดนำกันนะครับ
แม่น
แบบว่า มันบ่ได้ อันสิไป เฮ็ดผ้าป่าจั่งซั้นจั่งซี้นะมันบ่แม่นนะครับ
โอ้แต่ว่าเอา
สิไปซอยเพิ่นเว้าง่ายๆนะไปซอยเพิ่น
แม่นครับก็คือ
นะ
ครับ
เอาด้วยแรงใจเล่นมาครับ
แม่นแรงใจแรงใจแรงใจ
คือเดี๋ยว
ซอยกัน
จั่งเว้าอีกทีก็ได้เพราะ
ไม่มีวันหมด
แม่น
ว่าทุกผมสิไปถ่ายเบิ่งอั่นบ้านเพิ่นก่อนนะครับสิไปถ่ายรูปถ่ายการเป็นอยู่เพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นก็พิการบ่ฮึเป็น
แม่น อันนี้ก็ เสิร์ฟออเดิร์ฟไว้นะครับออเดิร์ฟ แม่น ลูกเพิ่นพิการลูกเพิ่นพิการเพิ่นก็เฒ่าแล้วเพิ่นก็เก็บบ่อแอดคือกันนะแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานหนักเนาะเว้าง่ายเลี้ยงลูกลูกผู้หนึ่งก็เรียนจั่งซี้แหม
แม่น ครับ แม่น แม่นโอ้เทิงลูกก็เรียนแม่นครับ
แม่นนั่นล่ะ เราก็เลย เฮ็ดไปวัดเฮ็ดทีหลังก็ได้ดอก
แม่น
แต่ว่าเอาผู้ที่เพิ่นเป็นอยู่ก่อนเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นอยู่ก่อน
เขาเจ้า แม่น
บ่แม่นว่าเว้าให้พระสงฆ์องค์เขาเจ้าดอก เพิ่นก็ <laughs> เนาะแม่นบ่หาเพิ่นก็ได้กินคือเก่า
<laughs>
เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นอย่าไปกวน
ผู้
นั่นแหละนั่นล่ะ
เพิ่นเถอะ
<laughs>
เพิ่นสิโตนค้อนลงมา
ก็คือเกริ่นไว้ก่อนครับก็คือ
เกินไว้ก่อนแต่ว่าสิแท้
นะครับผม ก็สิเฮ็ดจริงอยู่ครับสิเฮ็ดโครงการนะครับ
นอนโครงการนี้แท้แน่นอนแท้แน่นอน
แม่นครับ
โครงการนี้บ่ล่มแน่นอนครับ
บ่ล่มบ่ล่มบ่
แม่น
เจอ
ล่ม
บ่ล่มครับ
กันแน่นอนแม่นครับ
เจอกันแน่นอนครับ
นี่ครับก็จะได้
กับคลิปนี้พร้อม
โอ้แต่
กับ
น้องเคน้อง
ว่าเครือข่ายยังอยู่
แม่น
แม่นครับ น้องแบด
แบ็คครับผมไปนำกันครับเม่นบ่
ครับ
ครับไปนำกันครับผมจะได้ไปร่วมด้วยช่วย
แม่น
แม่นร่วมด้วยช่วยกัน
กันนะครับ
ให้คน
เพิ่น
ครับผม
มาเท่าใดก็ได้สมมุติว่าเฮ็ดห้องน้ำปุ๊บจังซี่
อิหยังก็เพิ่นสิเปิดช่องคือกันวะเฮ้ย
ผู้ใดเป็นอันนึงอันนั้นอันนี้มาช่วยกันนะแม่นครับ
โอ้ทีมงานอึดเวียกบ่ครับผม <laughs> ลืมถามทีมงาน
แม่น
ที่ให้อีกแม่นครับ
อึดเวียก ครับครับครับโอ้
จากขอนแก่น
มันจั่งสิได้ม่วน
ตั้งโดนบ่นี่อึดเวียก
ไปนำ
เอาสิจ้ะทางหยากันแท้เนี่ยนะ
สิได้มีเวียกกับเพื่อน
เอาสิเหรอ วางก่อนถอมือแต่ยาป้าพงกูไปก่อนเนาะ
เอาโอเคเดี๋ยวผมจะเกริ่นไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม
ซื้อเพิ่นซื้อครับซื้อเพิ่นซื้อ คือทีมงานเพิ่น
กับตักมาตัวไปจมไปแห้ง
ครับผมย่างหมูมาแล้วครับ
ตักมาสองจานอีก
ช่วยครับ
กำลังซอยนี่ครับ หูหมู
ยังก็
หู
ว่า
หูหมูโอ้โหแมนหูหมี
เออหูมี
พี่เจ้าหูหนีบ่
หูมีหีหมู
เออ ครับ กับแจ่ว
ผู้ใดเอาหล่อแบนมานี่ รู้เห็ดบ่
เอาเพื่อนอามปาดไทยกินไหม โอ้ยต้องกินให้หมดนะอันไอ้มันเป็นดอกพริกอ่ะ จะได้ติดเผ็ด
สำบายปากลำบากตูด
เลยทั้งปากคนปากข้างตูดเออ
สุดยอดเลยครับ กับแกล้มสั้นดีจน
อยู่ใส่สูงอยู่บ่
หูหมี
เย็นเลยครับ
โอ้ยยังมาบังกันอีกอยู่ด้วยสิพวกนี้
ว่า
บังหอ บังกันทีเดียว
เอาพวกก็
นี่ครับสิห่อได้ป่ะสิเล่นเมียงห่อได้ป่ะเนี่ย
แม่นครับครับเบิ่งนายทั่วเพิ่นสิห่อ
ห่อนะครับ
อ๋อ
ด้วยใบคุณเลิศนะครับ
ใบคุณเลิศครับ
อ๋อ
เขาห่อของนี้เพิ่นเนียงเนียงเนียงของเพิ่น
อ๋อมีเนียงพร้อม ปลาครับมันอยู่คือบ่
ต้องเนียงเลย
เฮ้ย
ไม่การรนเนี่ย เขาต้องกินสีครับ
โอ้ยำ
<coughs> ต้องย่ำนะครับ เอาแม่เพี้ยนกินแน่
พอแซ่บตัวดังฮื้อนะ
กินเยอะให้กินเยอะ
ให้ผมขอเจียวนะครับ
โอ้ครับผม ครับต้องห่อแบบนี้ เฮ็ดคือกันกับอัน เนื้ออีกอันนึงครับผม
เนื้ออย่างเนื้ออีกนึง
จาก <laughs> นี่เลยครับเข้ากันมายังครับกับหนัง
มาเข้าเอ็นบ่เฮีย
มันจะหอมหอมใบนี่ครับ
แมน
ใบคุณเลือด สุดยอด
ลืมใส่น้ำปลา ใส่ต้องพริกมา
ต้องไปสมกันหน่อยวะ จังละเอียด
แม่ครับกินแม่กินเด้อ กินได้อิ่มครับผม <laughs> ยังเพื่อนเฮ็ดสูตรใหม่บ่บัดที่นี่
เอ้ยสูตรใหม่ใส่ม่วงน้ำจักหน่อยให้เฮีย
แซ่ม่วงพร้อมครับ
มันสิได้เปรี้ยวเฮ้ยเฮามักเปรี้ยวเปรี้ยว
บ้า โอ้ครับผม
ยังไง
ขอบคุณครับ
ต้องกินแต่หมู
ว่าแล้ว
<laughs>
ยำแล้วรู้สึกว่ามันติดแข้วนะ
อะไรติดแข้ว
คุณเลิศ
โอ้นี่ครับมี ออเดิร์ฟหนึ่งไก่พร้อมครับ
วางไปนี่
นะครับ
สุดยอดเลยเครื่องเทศ นี่ครับ
บ่ดองหูเว้ย
สุกบ่ล่ะ
เครื่องเทศไหม
โอ้รายการสุกดี
สุกเลยครับ
เครื่องเทศบ่หนูหัวบ่
เครื่องเทศ
เนาะ
ว่าเป็นหยังดอก
ใครอยู่ขันเครื่องจมใครอยู่
ครับมีเมนูทั้งหนึ่งไก่พร้อม
โอ้ยหอม หอมหวนๆน่ะ
ผ่าน โอเคครับ
แล้วอะไรซี่กี่เดอยู่เนี่ย
นะเครื่องเทศนี่วะ <laughs> ไปครับเอาไหมกินเลยครับนี่ครับ
มาสัมภาษณ์แล้ว
หนึ่งไก่ก็แซ่บๆ
<coughs> จะปิดคลิปเลยจึงเปิดเพลงทำมันเฮา
นี่ครับย่างหมูยังย่างมาเรื่อยๆอยู่ครับ เครื่องเตา ต้องขอบคุณเจ้าภาพเด้มื้อนี้
โอ้บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเจ้า
ต้อนรับแฟนคลับดีขนาดครับผม
ต้อนรับ แม่นครับผม ต้อนรับครับ งานแฟนคลับครับถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันล่ะครับ
จ้าแม่นอยู่ครับแม่นอยู่
มา บ้านพี่บ้านน้องเฮาไปพุ่นเฮาก็กินเขาไปไสก็กินเหล้าคือเอาล่ะ
<laughs>
มันเป็นสังคมเนาะ
แม่นครับผม
ว่าง่ายซะเป็นสังคมเป็นสังคมทุกมื้อนี้
ครับ
ถ้าบ่มีเหล้าเว้ากันก็บ่เป็น เห็นบ่ มานั่งซ้อมตากัน
<laughs> มาครับมา
ไอ้ทางมาแล้ว
มานั่งซ้อมตากัน
เมียนมานั่งกินด้วยก็ได้ครับจังไปเฝ้าก็ได้ปิ้ง
แม่น
นี่
เอาท้ายมาแล้วไหม
นี่สิ เอาผมก็ได้ นี่แหละครับแบบนี้ ต้อง ขอบคุณนะครับที่ติดตามตลอดเนาะเค
ครับ
แบดครับผมแล้วก็เม่นด้วยครับผม โอ้ รายการพร้อมย่างหมูให้กินพร้อมครับผมมาหาฮอดที่ก็จะไปย่างเฮ็ดแนวอยู่ในกินให้กินพร้อมครับโอ้ สุดยอดสุดยอด
ทีมงานเหนียวแน่นครับทีมงานเหนียวแน่น
<laughs> ไม่ยังกับขังร่วมมือเก่าเหรอที่ <laughs> เลยครับกับแกบเดี๋ยว
อ่า อ่า
เพิ่นไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับ นี่ครับผม รายการแล้วครับนี่ครับ ขอบคุณน้องเค
ครับ
น็อตใส่ลายครับผมมื้อนี้ครับ ครับ
แน่ไปใส่หยังไรบ่มีเกี่ยวอ่ะ
พี่อีทบ่ <laughs>
อัน
น้องเม่นครับกับน้อง
อย่าง
น้องหยัง
แบทบ่
น้องเม่นครับ
แม่นครับ
อันนี้น้องหยังน่ะใส่หมวกนี่
น้องไหนน้องไหน
บ่ <laughs> บอกมันน้องเป็ด
<laughs>
โอ้โหมงหม่ำใหญ่ว่ะ
บกหม่ำครับผม <laughs> นี่ครับย่างหมูแซ่บๆหนึ่งไก่กับแซ่บๆครับผม
ทุกคนถามว่ามงหม่ำใหญ่ว่ะ ครับบรรยากาศครับ
นี่ครับเมนูกับแกล้มมื้อนี้
อยู่หลังบ้านนะกันทั่วแล้วมื้อนี้
อยู่นำกัน
ท่านเอาไฟมาติดพร้อมเด้
แม่น
อืม
นี่ครับคือกินกันประจำครับเพิ่น เตรียมไฟเตรียมหยังเรียบร้อย
โทษด้วยครับไป
เดี๋ยวผม <laughs> นี่ครับน้องแบทพร้อมบ่ครับแบนครับผม
เดี๋ยว แบต
ฮะ
แบต
บ่
แบดมินตัน
โอ้ เออ
ไม่เห็นนะ
เลยครับ
เพิ่นเมาบ่
เออครับ
โอ้
นี่ครับ
ครับ
ทีมงานอึดเวียกแม่นบ่ครับ
ตามรถให้เพิ่นนอนเย็นๆกันก็ได้
เดี๋ยวครับผม
เอา
เอาเด็ดๆเดียวกันเพื่อน เด็ดๆเดียวนะโอ้ยมันเฮ็ดแล้วบ่
คู่กัน เดือดแท้ เอา
พอดี เลยครับ
อ๋อคือหมุนคักเลยเสียนหมุนจังซี่ก็
เอา <laughs> ไปไทยใส่กับบ่ลืมครับผมเอา
ครับ อ่ะ3 4
เด้เด้
เด้เด้
นี่นะครับ
นนหัวจะเคยเห็นไหน
ได้ครับ
นนหัวจะเคยเห็นไหน
แมน มาเล่นน้ำ
มีคนถามหาดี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 
แมนนี่แหละครับพระเอกเด้พระเอกจำ
บ่ละให้พระรองซะ
ช่อง บ่ ผมจะเป็นตัวโกงแล้วครับเป็นตัวร้าย
น่ะนั่งมันไหลแต่
แล้วเพราะว่าพี่จุ๊บเพิ่นสอนดีนะ นี่ครับแซ่บๆขอบคุณ
ไก่
หลังบ้าน พี่นายออนทัวร์ครับผมมื้อนี้ สุดยอด เอา
กลับแล้วบ่
ไข่เจียว
เอา
พักผ่อนก่อนไข่เจียวไปเหยียบปลั๊กไฟโอ้
เลยครับ
โอ้ยหมาอันถอดไฟเหรอครับ
จัดการนะเด็ก
โอ้ยมันตัวใหญ่โพดพันบ่ขน
เดี๋ยวผมต้องขอบคุณหลายครับ ติดตามช่องคนอีสานมาเมืองครับผมแล้วก็ ยินดีต้อนรับแฟนคลับนะครับจาก น้องเม่นน้องเคน้อง
ครับผม
ยังก็น้องยังก็
มาจากขอนแก่นนะครับ
น้องแบทครับผมครับมาจากขอนแก่นครับมาเล่นน้ำกับทีมงานครับเพิ่นติดตามตลอดครับผม
ครับอีกสักวันขึ้นไปหาเพิ่นอยู่ครับ
แล้วก็ ขอบคุณหลายๆ แล้วผมจะไปเยี่ยมยามถามข่าวทางผมอยู่ครับ
ครับ
ติเบิ่งช่อง3คือช่อง7เพื่อน
บ่ช่อง12
บ่ เลยครับ ครับครับ ย่างหมูย่างหยังกับแก้มครับผมก็นี่ย่างหมูกับหนึ่งไก่ครับต้อนรับ แฟนคลับมาจากขอนแก่นครับ
ดีดี
นี่แหละครับ
มาจากไหนครับไป
เด็ดๆนี่มาจากบ้านน้องซิมครับผม โอ้
ซื้อเดะเดะ
โอ้ซื้อเด็ดๆบ่ครับจากเกียร์ไตครับผมปุ๋ยตากระต่ายเด็ดๆเดี๋ยว
นึกว่าเป็นฮีเดะ
บัว พอดีได้ไปเห็นก็เหมือนกันนั่นแหละนะ
โอ้มันกันเดะเดะ
เด้ๆนั่นแหละเพื่อนว่าตากระต่ายเพื่อนไปหลีอยู่ในป่าเขาหมดปะ
ก็คือกันนั่นแหละ
ก็คือกันนั่นแหละว่าซั่น เด้ๆว่าซั่น
ทีมงานน้องสิมครับ
ครับ ครับขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับ